สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับก็มาถึงบ้านพี่สุ่มแล้วนะครับ
ครับ
ก็ตามที่น้องๆนะครับ อยากแบบว่าเฮียแฮกเฮียแฮกช่วยเปิดกรุ
ครับ
เบสพี่สุ่มหน่อยว่าพี่สุ่มใช้เบสอะไรบ้างแล้ว
ครับพี่ อืม
ตอนนี้มีกี่ตัว
ได้พี่
ตอนนี้มีกี่ตัวครับ
อันนี้นะครับก็
เฮ้ย
อ่ะ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
มี <laughs> สี่ตัวครับ
สี่ตัวอ่า
ครับอ่า
ไอตัวที่ใช้เป็นหลักเลยเนี่ยคือตัว
ก็ที่ใช้ที่ใช้เป็นหลักที่ผมใช้เป็นหลักก็อย่างที่พี่แฮกเห็นบ่อยๆแล้วก็จะเป็นมายองเนสนะครับ
อ่าฮะ
คือจริงๆเออตอนแรกพี่แฮกที่พี่แฮกเขาทักมาแล้วไอ้ยสุ่มแบบอยากลองมาแบบเหมือนเปิดกลุ่มอะไรเงี้ยจริงๆก็มีมี แบบพวกน้องๆอะไรเงี้ยเขาก็ทักมาแบบเอ่อใน channel ผมอะไรเงี้ยเหมือนกันนะ
อ่าอยากเห็นว่าพี่สุ่มใช้อะไรบ้าง
ว่าแบบเออเฮียสุ่มเปิดกลุ่หน่อยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่แหมไม่ค่อยอยากใช้คำว่าเปิดกลุ่เลยคือจริงๆก็เคยเป็นคนมีเบสเยอะแต่ว่าก็ขายก็ขายไปนะบางคือบาง
อ่า อ่า คือ ด้วยด้วยสไตล์พี่พี่สุ่มก็จะเป็นแบบว่าเปลี่ยน
อ่าเปลี่ยน
ลองอะไรใหม่ๆเรื่อยๆเนาะอัปเดตอยู่เรื่อย
ใช่ คือผมเนี่ยสไตล์ผมมันจะแบบถ้าสำหรับเบสอะบางทีคือโอเคซื้อซื้อบ่อยแต่ว่าพอเห็นว่ามันมันขายได้ราคาอยู่ก็รีบขายก่อน
ๆอ่าขายไปก่อนแล้วเราก็ไปเอาเงินเนี่ยไปซื้อใหม่
อะไรเงี้ย ใช่ อ่าคือเหมือนแบบซื้อมาขายไปอะไรเงี้ยพอลองแล้วแบบเอ้ยบางทีมันมันอาจจะมีชอบหรือไม่ชอบบ้างแต่ว่าพอเราเห็นว่าเฮ้ยอาจจะแบบอยากไปได้ตัวนั้นหรือพอดูแล้วว่าแบบเออสงสัยคงไม่ค่อยได้ใช้แล้วรีบขายก่อน
อ่า อืม อ่าอ่า
ก็บางทีอาจจะน้องๆอาจจะเห็นแบบเฮ้ยโอ้โหพี่สุ่มมีเบสเยอะแบบช่วงนี้ใช้ตัวนี้พอเห็นคอนเสิร์ตนั้น
มีเบสเยอะจัง
มีตัวใหม่มาอะไรเงี้ยอ่าก็ก็ใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือก็ต้องขายออกไปบ้างไม่งั้นมันก็เออมันก็จมเหมือนเราหาทุนคืนบ้างอะไรอย่างนี้
อ่า อืม อ่าครับ
อ่าแต่ว่าที่ใช้เป็นหลักจริงๆก็จะเป็นมายองเนสครับก็จะที่
ณตอนนี้นะช่วงนี้
ใช่ใช่ครับคือที่เป็นหลักเลยก็จะมีที่ใช้เป็นหลักจริงๆตอนนี้ก็จะมีสองตัวก็จะเป็นมายองเนสทั้งคู่นะครับ
อืมเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยไหม
อ่าได้ก็เอ่อมายองเนสนะครับนี่ครับจริงๆอันนี้ก็คือเบสมายองเนสนะครับก็บอกก่อนว่ามายองเนสเนี่ยก็จะเป็นของประเทศโปแลนด์นะครับ
อ่า อืม
ก็จะเป็นเป็น handmade นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยชื่อรุ่น Viking โฟร์ นะครับก็จะเป็นสี่สายนะครับ คือจริงๆแล้วมันจะไอตัวเนี้ยตัว Viking โฟร์ เนี่ยมันมันจะเป็นเบสที่เอ่อเขาเรียกว่าไงดีเอ่อคนที่ใช้เบสตัวเนี้ยที่เป็นของเมืองนอกอะไรครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสายแบบเล่นแบบเทคนิคเยอะๆหน่อย
ครับ อ
นะเป็นการ slap หรือว่าการ
ืม
tapping จิ้มเบสอะไรเงี้ยนะครับซึ่งเสียงที่มันออกไปเนี่ยมันจะชัดออกมาเป็นตัวตัว
อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่า
นี่คือลักษณะเด่นของเจ้า
อ่า
รุ่นนี้
ใช่แต่คือจริงๆอย่างผมเองอะก็ไม่ได้สามารถจะเล่นเอ่อเทคนิคอะไรแบบนั้นได้แบบเต็มที่อะไรเงี้ยแต่เราชอบเสียงที่เวลาเล่นแล้วมันออกไปเป็นตัวตัว
มีความเด้ง
อ่าประมาณนั้นครับจริงๆเบสเอ่อผมซื้อมายองเนสตัวเนี้ยก็เป็นตัวแรกเลยอันนี้ก็ไป ไปเจอที่ร้าน String Shop ก็ไปลองเล่นดูแล้วก็เออรู้สึกแบบถูกใจเสียงของมันอะไรเงี้ยนะครับเออแล้วก็ด้วยรูปทรง
อืม สีด้วยไหมเราชอบสีอะไรประมาณนี้ไหม
คือจริงๆแล้วอ่ะมีบางคนเขาจะแบบเอ้ยพี่สุ่มต้องชอบสีม่วงแน่เลยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็เคยใช้เบสสีม่วงมาแล้ว
แล้วไม่ชอบ ก็ชอบนั่นแหละเพราะผมก็เห็นจักรยานคุณก็สีม่วงไม่ใช่เหรอ
คือ ก็ เออ
<laughs> ผมว่าคุณชอบแหละ
ไม่จริงๆผมผมไม่ได้แบบไม่ได้เป็นสมมติว่าถ้าบอกว่าสีที่ชอบคือสีอะไร
อะไรอ อ่าอ่าอ่า
คือจะไม่ได้มีสีม่วงนะแต่ก็แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบแต่คือเรารู้สึกว่าคือผมรู้สึกแบบไอ้สีม่วงมันมันมีความเด่นอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเหมือนสมมุติแบบเอ่อเราจริงๆเราเป็นคนชอบสีดำหลายๆคนชอบสีดำนะแต่ว่าสมมติสมมติถ้าไปใช้สีแดงอ่ะมันก็เด่นดีหรือสีชมพูมันก็เด่นแหละแต่ว่า
<laughs> อืม อ่า
รู้สึกว่าไอ้สีม่วงมันเป็นสีที่เหมือนเหมือนคนไม่ค่อยพูดถึงหรือ
อืมอืมอืม
หรืออาจจะไม่ค่อยเห็นอยู่กับสิ่งสิ่งไหนๆอะไรเงี้ย
คืออย่างสีดำก็อาจจะธรรมดาไปสีแดงก็เห็นบ่อยแล้ว
ใช่ อ่า
อ่า
คือจริงๆไอตอนที่ไปซื้อตัวนี้เนี่ยมันมีสองตัวครับคือก็คือเป็นสีนี้นะเป็นสีไม้แล้วก็เป็นเหลือบม่วงมาตรงนี้แล้วก็อีกอันนึงคือมันจะเป็นเหลือบออกไปสีสีโทนแบบน้ำตาลดำๆคือพอเรามองแล้วก็ดูที่สีก่อนดูความจริงๆผมก็ดูโดยรวมแหละแล้วมันมันก็รู้สึกถูกถูกโฉลกกับตัวนี้มากกว่าจริงๆแล้วไม่ยังไม่ได้มองว่าเอ้ยเอาสีม่วงดีกว่าเพราะว่าสีม่วงสวยกว่าแต่เหมือนว่าพอเราเปรียบเทียบสองตัวแบบเออแล้วมันสะดุดตากับตัวนี้
อ่า อืม อ่า แล้วลองเสียงแล้วด้วยก็ก็เลยเลือกตัวนี้
ใช่ อ่าก็เลยเลือกตัวนี้ครับ
อืม
เออแล้วก็มา
ราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
ราคาเอ่อจริงๆราคาเนี่ยถ้าราคาตั้งนะครับมันจะอยู่ประมาณประมาณแสนหนึ่งหมื่นนะครับที่เป็นราคาตั้งซึ่งจริงๆแล้วก็จะจะจะเป็นราคาที่ลดลงกว่านี้นะถ้าถ้าไปซื้อแต่ว่า
ครับ อืม อ่าลดลงได้แต่ราคาตั้ง
ใช่แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเอ่อจริงๆแล้วเขาตั้งราคาโปรโมชั่นหรือมีส่วนลดอะไรยังไง
อ่าณตอนนี้ก็ยังไม่รู้ก็ลองไปดูได้
อ่าใช่ครับ
ที่ String Shop
ที่ String Shop ครับ
อืม
อืม
ครับอ่าก็เมื่อสักครู่ก็จบไปแล้วนะตัวสีม่วง
อืม
อ่ามาตัวต่อไปครับ
ครับตัวต่อไปก็เป็นมายองเนสเหมือนเดิม อันนี้นะครับเป็นอีกแบบหนึ่ง
ทำไมหยิบขึ้นมารู้สึกเหมือนมันมันหนัก
<laughs> จริงๆมันก็ก็ไม่ไม่หนักไม่เบานะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ซ้อมเบสไงไม่ค่อยได้หยิบเบสออกมาเออมันจะชินกับน้ำหนักจักรยานมากกว่าอ่า
อืมอ๋อหยิบปุ๊บเอ๊ะหนัก ปะโถคุณสุ่มก็อ่ะตัวนี้มีความแตกต่างจากตัวเมื่อกี้
ก็ เอ่อตัวนี้นะครับก็สีสายเหมือนกัน
เอ้ยเมื่อกี้พี่ไม่ได้สังเกตไอ้ตัวเมื่อกี้ก็เฉียงงี้ปะ
ไม่ใช่ครับอ่าอันนี้อันนี้จะเป็น
ไม่ใช่นะเฟด
อย่างที่เห็นเป็น fret แบบนี้นะครับ ก็เป็น fan fret นะครับ หรือว่าเป็น
อืม
multi-scale นะครับ คือจริงๆแล้วอ่าบอกก่อนผมแนะนำก่อน ตัวนี้ก็คือรุ่น Jabba Jabba โฟร์ นะครับอ่าลักษณะก็จริงๆแล้วถ้าเห็นก็จะรูปทรงก็เหมือนพวก Fender Jazz Bass หรือว่า Precision อะไรอย่างนี้นะครับ
อื ม
แต่ว่าพิเศษตรงนี้ครับก็ที่เป็น
เฟด
อ่า fret มันจะเฉียงๆนะครับ หรือที่เขาเรียกเป็น multi-scale หรือว่า fan fret ก็แล้วแต่
เพื่อ
จริงๆแล้วมันก็จะช่วยให้เข้ากับรูปนิ้วของเราครับเหมือน
สรีระของมือ
อ่าใช่ครับ
ข้อมืออะไรอย่างนี้ด้วย
สมมุติว่าเอ่อนี่นะครับเวลาเราวางมือลงไปใช่ไหมครับเวลาสมมติเราเล่น คือมันจะเฉียงเข้ากับรูปนิ้วของเราพอดี
อืม
ก็เหมือนกับให้มันสะดวกเวลาเล่นเหมือนเราไม่ต้องพลิกมือไม่ต้องพลิกข้อมือ
อืม
ตามเยอะสมมติว่าถ้า fret มันตรงๆบางทีเราอาจจะเล่นตัวไกลๆไป fret ไกลๆใช่ไหมครับหรือว่าเข้ามาใกล้ๆอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะต้องแบบด้วย fret ที่มันตรงอ่ะเราก็ต้องพยายามขืนขืนข้อมือเราอะไรเงี้ยให้มันให้มันตรงตาม
อืม
fret แต่เนี้ย
กีตาร์ก็มีนะใช่ไหม
ใช่กีตาร์ก็มีครับ
อืมอืมอืม
แต่จริงๆผมว่ามันมันก็แล้วแต่แหละมันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยถ้าเราอยากเล่นดีขึ้นแล้วเราต้องไปหาซื้อแผ่น fret อะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบความถนัดมากกว่าจริงๆแล้วทั้งผมพอลองเล่นน่ะมันมันก็ดีคนละแบบคือ
มีงงไหมแรกๆถ้าไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมายใช่ไหมรูปมือ
เอาจริงๆไม่ไม่ไม่งงเลยนะครับ เออมันมันมันก็คือเราก็วางวางไว้ปกติเลยไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องมีการปรับตัวอะไรเท่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือจริงๆก็มันก็อยู่ที่เราฝึกซ้อมแหละ
อ่า อืมอืม
เออตอนผมได้อันนี้มาแรกๆก็ยังเล่นผิดเหมือนเดิม
<laughs> โธ่
นะครับก็แต่จริงมันก็เหมือนกับเอื้ออำนวยความสะดวกให้อะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆอย่างไอตัวเนี้ย sound มันจะออกไปทางเอ่อคือมันก็จะคล้ายๆพวก Fender แหละพี่
อืม
เออเหมือนแบบตัวนี้ถ้าใช้เล่นแบบใช้ pick เล่นอะไรเงี้ยดีดดีดแบบเอ่อเวลาเล่นล็อกเล่นอะไรเงี้ยครับดีดแบบสัดๆไปอะเสียงมันก็จะค่อนข้างแบบออกไปในทางพวกเพลงเหมือนล็อก
แข็งไหมมันจะแข็งกระด้างไหม
เอ่อไม่ไม่ค่อยกระด้างนะมันจะโทนมันจะมีความแบบเหมือนเป็นโทนวินเทจนิดๆอะไรเงี้ย
อืม
sound เบสที่เป็น sound ร็อกเอ่อ sound แบบร็อกในยุคประมาณช่วง สองพัน ปลายๆแบบที่มันเป็นพวกยุคแบบเป็น emo เป็นพวกเอ่อ metalcore อะไรประมาณนะครับ
อืม อันนี้พี่สุ่มใช้ในเพลงเร็วของ Clash ไหมหรือแบบ
เอ่อจริงๆตัวนี้จริงๆตัวนี้มาทีหลังยังไม่ได้ใช้
ตัวนี้ได้ใช้ ยังไม่ได้เอาไปทัวร์ด้วยได้เอาไปทัวร์ยัง
เอาเอาไปทัวร์แล้วเอาไปทัวร์แล้วแต่ว่าที
อ่า อัลบั้มยังไม่ได้ใช้
่ เออในเพลงที่ใช้อัดอย่างเงี้ยตัวนี้ยังไม่มี
อืม
เออก็ยังยังไม่เคยใช้ยังไม่เคยลองใช้อัดนะครับแต่ว่าก็มีมีที่เวลาเราทำทำ demo อ๋อจริงๆที่อ๋อวันนั้นเราก็ไปเราไปเล่นกันนี่หว่าที่เป็นลีโอเล่นกับน้องอิงอะไรเอออันนี้เอาไปเล่นก็เออใช่
อืม อ๋อเอาตัวนี้ไปเล่นคอนเสิร์ตเดียวตอนนั้น Playroom
ใช่ครับ อ่าใช่ใช่ก็ยังไม่ได้แบบมีแบบบันทึกเสียงแบบเป็นทางการนะครับ
ก็ลองไปหาฟังได้ใน Rio Playroom
อ่าใช่
อืม
ก็นี้ก็แบบเออ
สเปคก็มีอะไรแตกต่างกับตัวเมื่อกี้
อืมจริงๆก็เออลืมลืมบอกไปอย่างสเปคอย่างปิกอัพนะครับเอ่อของตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Aguilar นะครับ
อืม
ส่วนตัวที่เป็น Mayones รุ่น Viking โฟร์ที่เป็นสีออกม่วงๆนั้นนะมันมันจะเป็นของ Bartolini
อืม
อ่าคือจริงๆแล้วถ้าเทียบสมมุติถ้าเอาพวกเข้าใจง่ายๆ
เปรียบเทียบเปรียบเทียบ
ความความเบาดังอะไรเงี้ยนะตัวที่เป็น Bartolini จะเสียงจะออกจะดังกว่าแต่ชัดกว่ามันไม่ใช่ว่าดังกว่าหรอกแต่ว่าเหมือนเวลาการถ้าถ้าเราดีดน้ำหนักเท่ากันนะตัวที่เป็นปิกอัพ
อืม
Bartolini อ่ามันจะออกไปชัดกว่า
คือเหมือนเห็นรางถ่านมันเป็นปิกอัพแบบ active อะไรอย่างงี้ป่ะแบบว่า
ใช่ครับเป็น active
ทั้งสองตัวเลยป่ะ
ใช่ทั้งสองตัวเลย
อืม
คือมันมันก็ ส่วนไอ้อากิล่าเนี่ยมันมันจะออกให้โทนที่มันเป็นมีความวินเทจมากกว่า ก็คือก็จะแตกต่างกัน จริงๆตัวนี้ผมจะชอบใช้กับเพลงเร็ว
อืม
มากกว่า แต่ว่าจริงๆแล้วเคยลองแบบมาเนี่ยมานั่งนั่งซ้อมอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย ก็เล่นพวกที่มันเป็นพวกสไตล์แบบเป็นฟังก์เป็นอะไรเงี้ยครับ ที่ไม่ต้องแบบเล่นเพลงหนักๆโหดๆอะไรเงี้ย เออมันตัวนี้มันก็เอาอยู่เหมือนกันมันก็จะมีโทนแบบวินเทจแบบ
อืม
Fender อะไรประมาณนั้นคล้ายๆ ซึ่งเอาไปเล่นในสไตล์แบบที่เป็นพวกฟังก์ใช้นิ้วดีดเป็นหลักอะไรเงี้ยก็ก็ได้อยู่
อืม
ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ มาถึงตัวต่อไปครับพี่สุ่ม
อ่าตัวที่สามครับก็ยังเป็นมายองเนสอยู่นะครับ
ครับ มายองเนส เฮ้ยตัวนี้ดูแบบดูมีราคาดูแพงอ่ะ
อ่าครับดูแพงแต่จริงๆถ้าถ้าเทียบราคาก็เอ่อ
เออตัวเมื่อกี้ยังไม่บอกราคานะ
ตัวเมื่อกี้ใช่ไหม
อ่าตัวสีขาวเมื่อกี้
อ่าตัวสีขาวเมื่อกี้ที่เป็น Jabba โฟร์นะครับที่เป็น
อ่า
fan fret ตัวนั้นจริงๆตัวนั้นจริงๆตัวนั้นมันต้องสั่งเออผม
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกคือสั่งพิเศษนิดนึง
อืม
แต่ราคาก็ อยู่ประมาณ เก้าหมื่น
อืม
เก้าหมื่น ครับก็ไม่ไม่ได้แพงมากอะไรนี้
อืม กับเทคโนโลยีไอ้เฟดเฉียงๆด้วย
ใช่
เขาเรียกว่า
fan fret ครับ
แฟนเฟดโอเคมามาถึงตัวนี้
อ่าตัวนี้จริงๆตัวนี้รูปทรงก็คล้ายๆตัวที่แล้วนะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นรุ่น Jabba เหมือนกันแต่ว่าก็ใช้ชื่อรุ่นว่า
อืม
Jabba ไฟว์อ่า มันคือ Jabba ไฟว์คือ
Java ไฟว์
Jabba ห้าก็เหมือนเป็นห้าสายซึ่งตัวนี้ก็คือห้าสาย
ครับ อืม
จริงๆตัวนี้ก็ราคาไม่ไม่ไม่แพงคือคืออาจจะแพงแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเทียบ
ห้าสาย
ห้าสายแล้วอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ไม่ถึงแสน
อืม
ก็อยู่ประมาณ เก้าหมื่น กลางๆนะครับที่เป็นราคาตั้งนะเอ่อจริงๆตัวนี้เนี่ยผมแทบไม่ได้ใช้เลย
อืมใช้ล่าสุดเมื่อไหร่ดีวะ
คือ โอ้โหนานมากก็จริงๆก็เอาไปเล่นคอนเสิร์ตแหละแต่ว่าเหมือนคือโดยส่วนตัวรู้สึกแบบชอบเล่นสีสาย
อืม
เออรู้สึกเล่นเล่นสีสายมันคอมันก็จะเล็กกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ค่อนข้างจะเริ่มถนัดมือมากกว่าก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยตัวห้าสายเนี่ยใช้ที่ใช้งานแบบเต็มที่จริงๆก็ตอนช่วงช่วงอัดเพลงเราช่วงอัลบั้มเราเนี่ยก็จะมีก็จะใช้ตัวนี้คือจริงๆในอัลบั้มที่เราอัดกันในเราเนี่ยใช่ไหมครับก็จะมีตัวเนี้ยตัวห้าสายนะครับ
อืม
Jabba Jabba ไฟว์กับตัวที่เป็นตัวตูดม่วงๆก็คือตัว
อืม
Viking โฟร์ ก็จะใช้สองตัวนี้เป็นหลัก
อืม
นะครับอันนี้ก็จะใช้อัดเพลงแล้วก็จริงๆโทนตัวนี้เนี่ยมันมันก็จะคล้ายๆกันกับตัว Jabba โฟร์ที่เป็นสีขาวเมื่อกี้แหละ
อืม
แต่อันเนี้ยโทนมันจะค่อนข้าง soft ลงกว่าหน่อยมันจะไม่ได้ฟังหนักแน่นมากเลยครับคือมันเห็นเป็นห้าสายจะต้องดูแบบไว้ดูล็อกดู
อืม
มาเต็มๆแบบเต็มที่แน่แต่ว่าจริงๆแล้วมันจะค่อนข้างนุ่มๆนะไม่ไม่ได้มี
ไอตัวนี้นี่คอขาวหรือคอดำ
จริงๆตัวนี้ก็เป็นคอขาวครับ
อืม
แต่ผมจำสเปคไม้ไม่ได้นะไป search ดูเองไปหาดูคือจริงๆตัวเนี้ยเอ่อมันมันเป็นเบสที่เสียงดีนะครับเสียงดีมากแต่ว่าเอ่อเวลาใช้กับเพลงล็อกหรืออย่างที่เราไปเล่นกันเนี่ยบางทีถ้ามันต้องการความหนักแน่นหรือแบบ
<laughs> ลองไป search เอา
output ที่มันแรงๆหน่อยมันมันจะค่อนข้างสู้ไม่ค่อยไหว
อืม
คือถ้าเล่นแบบเพลงช้าเล่นเพลงที่
นุ่มนวลหน่อย
นุ่มนวลอะไรเงี้ยตัวนี้โอเคเอาอยู่แต่ว่าพอเจอเพลงร็อกเพลงเร็วๆเพลงหนักๆอาจจะต้องต้องหาอะไรมาเพิ่มมันมาช่วยมันนิดนึง
อ่าแต่ดู ดูจากตัวท็อปหน้ามันแล้วนี่มีความรู้สึกว่ามันดุดัน
อ่าใช่
แต่เสียงสวนทางกัน
คือมันอาจจะด้วยแบบคือมายองเนสเขาจะทำทำรูปลักษณ์หรือแบบพวกลายที่มันจะดูดูล็อกอะ
อืม
แต่บางทีเอออาจจะต้องต้องลองเสียงมันด้วยอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ล็อกไปหมดทุกอย่าง
ดูดูดูรูปลักษณ์อย่างเดียวไม่ได้
ใช่ใช่ครับจริงๆตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยผมขายอยู่นะ
เอ้ยอ๋อปล่อยเหรอปล่อยขายอยู่เหรอโอเค
จริงๆปล่อยอยู่ครับคือ
อ่ามือเบสคนไหนสนใจนะฮะลองเข้ามาดู
อ่า คืออย่างว่าแหละคือเหมือนแบบมันซื้อมาขายไปถ้าถ้าไม่ได้ใช้
อืม
ก็ขายดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับเออก็อันนี้ผมบอกแล้วกันก็ขายนะครับจริงๆตั้งราคาไว้หมูไม่แพงเลย
ครับอ่ะบอกไปเลยครับเท่าไหร่
คือจริงๆราคาตั้งถ้าไปซื้ออยู่ประมาณ เก้าหมื่น เกือบแสนอย่างนี้ใช่ไหมครับตอนนี้ตั้งไว้
อ่า
หกหมื่นห้าพัน เอง
อ่าหกหมื่นห้า
ถือว่าเอ่อโอเคก็ก็เป็นราคาที่
แบ่งแบ่งกันใช้แบ่งให้เอาไปดูแลต่อ
ใช่คือคือคือก็ไม่ได้เป็นราคาถูกนะแต่ผมว่าก็ไม่ไม่แพงมากนะครับจริงๆต่อรองได้นะอ่าหกหมื่นห้าพันเนี่ย
อืม อ่าก็เดี๋ยวทักมาครับทักมา
เออครับอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับก็มายองเนสทั้งสามตัวก็ครบแล้วประมาณนี้ครับผม
ครับ ครับก็มาถึงตัวสุดท้าย
อืมตัวที่สี่นะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่แล้วนะครับก็คืออันนี้
ครับ
iBnet นะครับเป็น iBnet ห้าสาย
อืม
นะฮะจริงๆนี้มันก็เป็นรุ่นเอ่อ
โอ้โห
Soundgear นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยนี่สมัยก่อนพี่สุ่มก็ซาวเกียร์นะตัวแรกเลย
อ่าแต่ก่อนสมัย เออสมัยเรายังเป็นลูซิเฟอร์
อืม
มัธยมนะครับเบส iBnet
เบสของน้า
นะครับ เบสของน้านะครับตอนนั้นยังไม่มีไม่เป็นเบสของแฟนน้านะครับตอนนั้นยังไม่มีเบสของตัวเองก็ขอยืมมา
อืม คือเมื่อกี้เห็นโลโก้นี้เอ๊ะมันคุ้นๆใช่
อ่าคือคิดดูแล้วกันว่าไอ้ Soundgear เนี่ยตัวนี้มันจะมันจะเขียนว่าพิมพ์สกรีนว่า เอส ดี จี อาร์ นะครับ Soundgear นะครับกี่ปีแล้ววะรุ่นนี้ตั้งแต่ก็
อื ม ยี่ก็ยี่ยี่สิบอะ
ผมกับพี่แฮกมัธยมอ่ะ
ยี่สิบอะ
อ่ายังมีอยู่ยังอยู่มาถึงทุกวันนี้นะครับ iBnet จริงๆตัวนี้เนี่ยห้าสายแล้วก็เป็นเป็น fan fret ด้วยนะนี่ครับ fret เอียงราคาไม่แพงนะครับตัวนี้เอาตรงคือราคาตั้งอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่านะครับ
เฮ้ยถือว่าไม่แพงนะสำหรับห้าสาย
ใช่ อ่าราคาตั้งนะคือถ้าเราไปซื้อก็ก็คงจะได้ถูกกว่านี้อะไรอย่างนี้นะครับ
อันนี้ made in อะไรครับ
เอ่อเป็นเป็นอันนี้เป็น made in Indonesia ครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเบสราคาไม่แพงที่คุณภาพเสียงเกินราคานะ
อืม
โอเคคือด้วยลวดลายไม้
body ก็ดีนะดู
ใช่ครับลวดลายอะไรสวยงามคืออาจจะมีพวกตรงที่เป็น knob พวกนี้เป็น volume อะไรเงี้ยคือถ้าเราไปสังเกตดูมันก็อาจจะเป็นแบบดูไม่ได้เป็นใช้ของแพงมากอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออ่าอ่า
แต่ว่าเอาจริงๆคือเอาก็แค่หมุนมันนะนะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าหมุนแล้วเสียงไม่ดีไม่ก็เพราะว่าเสียงมันที่ออกมามัน
อืม อาจจะใช้เขาเรียกว่าอะไรอาจจะไม่ใช่แบบ
ใช่ครับ
แพงนัก
แต่ปิกอัพนี่ปิกอัพเป็น Bartolini นะครับ
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็น humbucking นะครับตัว Bartolini ทั้งคู่ก็ในราคาเอาเป็นว่าแบบไม่ถึง ห้าหมื่นนะ
อ่า
ได้ได้เบสห้าสายก็ถือว่าผมถือว่าก็ก็คุ้มมากแล้วจริงๆตัวนี้เนี่ย
ได้เบส เสียงไม่ขี้เหร่เสียงดี
ใช่ครับ มีมีใช้ช่วงอันนี้ไงไอ คอนเสิร์ต Gentleman
อืม
เออนะครับที่มีตอนนั้นเราไปเล่นเรามีใครนะมีวง Clash มีโปเตโต้มีบอดี้สแลมแล้วก็
บอดี้สแลม เกสพวกพี่โดม
อ่า
พี่ตู่
ใช่อันนี้ผมก็ใช้ Ibanez นะครับจริงๆมีสองตัวอย่างที่บอกซื้อมาสองตัวเลยนะครับแล้วก็ขายไปแล้วตัวหนึ่งอย่างว่าครับคือ
อืม ซื้อมาขายไป
ซื้อมาขายไปพอไม่เล่นก็รีบขายดีกว่านะครับก็แต่ตัวนี้จริงๆก็เคยคิดว่าจะขายเหมือนกันแล้วก็มีมีรุ่นน้องมีอะไรก็มาตื้อๆอยู่
อืม
แต่ก็เออเราคิดว่าเอออย่างที่บอกไปไอ
ยังอยากยังอยากเก็บไว้อยู่
ใช่เพราะว่าไอตัวมายองเนสห้าสายตรงนั้นน่ะก็เราเราตอนนั้นเราอยากขายมากกว่าแล้วก็เออถ้าขายห้าสายไปก็ขาย
อืม ก็ต้องเก็บไว้ห้าสายสักหนึ่งตัว
เออมีมีห้าสายเอาไว้ทำงานสักตัวหนึ่งนะครับ
อืม
จริงอันนี้เนี่ยมันจะมีข้อเสียอย่างคือเอ่อไอสายสายห้าเนี่ยครับสาย low B เนี่ยมันต้องมันต้องใช้เขาเรียกว่าเป็นเวลาซื้อสายนะมันต้องเป็น
อืม
super long scale จะสังเกตนะครับคืออันเนี้ยมันยี่สิบสี่
อืม
fret ใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วพอมันเอียงอีกอะทำให้ความยาวของคอมันมากขึ้นคือมันอาจจะดูไม่ยาวหรอกแต่ว่าถ้าเราถ้าเราวัดจากช่วงคอมันจริงๆอะ
อืม อืม
สุดคอไปอะหรือจริงๆต้องวัดตั้งแต่เนี่ยครับตรง bridge มันเนี่ย
อืม
ไปจนถึงเนี่ยที่ใส่สายตรงเนี้ยมันยาวกว่าปกติ
อ๋อถ้าไม่งั้นสายมันจะสั้นไป
สมมุติ ใช่สมมุติแบบเฮ้ยซื้อมา
ซื้อ ไซส์ปกติ
เออจะไปซื้อสายเพราะผมพลาดมาแล้ว
อ่า
อ่าผมไปซื้อสายเบสใหม่มาเลยห้าสายใส่ไปสายหนึ่งสองสามสี่ปกติไม่มีอะไรเอาสายห้าไม่ถึงว่ะ
อ๋อสายห้า <laughs> เรียบร้อย
คือ คือไอ้ไม่ถึงเนี่ยคือขนาดที่ว่าไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่ว่าตัดสายหรือไม่ตัดสายไม่เกี่ยวนะมันจะมีไอ้ตรงที่เป็นไอ้ตรงร่องตรงนี้มันเรียกว่าอะไรนะลืมไปแล้ว
อ่า อันนี้ อ่า นัดนัด
เออตรง nut เนี่ยคือสมมุติถ้าสายที่ไม่ได้เป็น super long scale อ่ะมันจะไม่พอดีครับ
อืม
มันจะตกร่อง คือมันจะไม่พอดีเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ต้องหาซื้อคือพยายามก็คุยกับกับตะตะที่เป็น
อืม
technician ของ Clash นะครับว่าเฮ้ยเราต้องหาแบบไหนวะก็ช่วยกันหาสุดท้ายแล้วก็ต้องไปลงที่ต้องหารุ่นที่เขียนว่า
อ่า
super long scale ซึ่ง
อืมก็จะยาวหน่อย
อ่า คือข้อเสียเลยก็คือเอ่อหาซื้อยากจริงๆในบ้านเราก็เคยมีคนเอาเข้ามาแต่ว่าก็มันมันคนไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยต้องสั่งมาทาง
อืม
eBay ก็ก็จะโดนภาษีโดนอะไรเงี้ยก็จะแพงขึ้นไป
อืม
นี่ก็เป็นเป็นข้อเสียแต่ว่าจริงๆเหมือนเท่าที่ได้ยินมาหลังๆก็
เริ่มมีนำเข้าไหม
อ่าเริ่มมีนำเข้ามาเพราะว่าก็จะมีวงเอ่อที่เป็นสายแบบเป็นเมทัลเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เขาจะเล่นเป็นเอ่อเป็น
อ่า
low tune เยอะๆอะไรเงี้ยต้อง drop เยอะๆแล้วก็เขาก็จะใช้พวกเนี้ยเป็นเป็น fan fret เหมือนกัน
อืม
คือทั้งมือกีตาร์มือกีตาร์เป็นพวกแบบแปดสายอะไรแบบเนี้ยมือเบสก็ใช้เป็นพวก multi-scale แบบนี้เวลาเขาสั่งสายกันเขาก็สั่งมาพร้อมกันมันก็เลยมีบางร้านเขาก็เริ่มเห็นแล้วก็เลยเอาเข้ามาขายแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ไปตามดูนะว่าที่ไหนมีขายบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ
อืม ก็บอกไว้ก่อนว่าถ้าจะใช้รุ่นนี้ก็ต้องใช้แบบสายยาว
อืม ครับก็ประมาณนี้ครับนี่ก็ Ibanez Soundgear นะครับยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับห้าสาย
ก็มาถึงว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าพี่สุ่มใช้เอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับในการไปทัวร์นะครับ
ครับอ่ะตอนแรกนะครับมันต้องมีเบสก่อนนะครับ
แน่นอนครับ
ก็อย่าง <laughs> อย่างที่บอกก็อันนี้ก็เอาตัวอันนี้มายกตัวอย่างแล้วกันก็เป็น Jabba Jabba โฟร์นะครับ Mayonnaise นะครับอันนี้ก็มาที่เอฟเฟกต์ หรืออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้นะครับ อ่าก็นี้ก็จะเป็น tuner นะครับทุกคนก็ต้องมี tuner นะครับอันนี้แล้วก็จากเบสเนี่ยแล้วก็เสียบตรงเข้าไปที่ tuner เลยนะฮะปกติจริงๆจะใช้ wireless นะครับถ้าอยู่บนเวทีแต่วันนี้ก็อยู่ที่บ้านก็ใช้เป็นสายแจ็คไปนะครับจาก tuner มาอันนี้ก็จะเป็น Harmonic Booster นะครับมันจะเป็นเป็น Clean Bass Preamp อันนี้ก็จะเป็นของ Dark Glass Electronic นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะ เหมือนกับเพิ่มเพิ่ม มิติของ Harmonic ของเบสให้มากขึ้นนะครับคือเหมือนกับว่าย่านที่เป็นย่านแหลมหรือว่าช่วงของเสียงกลางอะไรประมาณนี้ให้เหมือนกับว่ามันกว้างขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยจากตัวนี้นะครับก็จะไปต่อที่ตัว Microtube X นะฮะ อันนี้ก็กดมันก็จะมีไฟขึ้นมานะครับจริงๆตัวนี้เอาง่ายๆเลยก็คือเป็นเสียงแตกที่ผมใช้นะครับก็หลักๆเอฟเฟกต์ที่ใช้ก็จะมีสองตัวนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็ จากเอฟเฟกต์ไปที่ตัวนี้จริงๆตัวนี้ก็คือหัวแอมนะครับ Microtube ห้าร้อยนะฮะของ Dark Glass Electronics เช่นกันนะครับจริงๆแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ใช้ทั้งในห้องอัดแล้วก็ใช้ทัวร์คอนเสิร์ตด้วยนะครับก็คือเป็นหัวแอมนั่นเองนะครับแต่ว่าก็จะขนาดเล็กพกพาได้ง่ายนะครับทีนี้เนี่ยจากหัวแอมไปที่ไหนนะครับปกติอ่ะหัวแอมใช่ไหมครับเราก็จะเข้าตัว cabinet หรือว่าที่เป็นลำโพงใช่ไหมครับสี่ดอกแปดดอกอะไรแบบนั้นแต่ว่าอันนั้นก็จะไม่ได้ใช้และผมก็จะใช้ cab sim แทนนะครับซึ่ง cab sim เนี่ยมันก็คือตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Two Note นะครับก็คือจากหัวแอมก็จะต่อเข้าไปที่ตัว Two Note ที่จำลองจำลองตู้นะครับก็คือแทนที่จะขนตู้แอมอันใหญ่ๆไปนะครับก็ใช้แค่ตัวนี้แทนนะครับซึ่งพอต่อเข้าตัวต่อเข้าตัว Two Note เนี่ยผมก็จะ direct ตรงออกไปที่ mix หรือว่าที่อะไรก็แล้วแต่ซึ่งก็จะมีตัวนี้นะครับไอตัวยี่ห้อเอ่อ Ice Cube เนี่ยไอยี่ห้อ Radial เนี่ยอันนี้มันเป็นเหมือนตัวที่เป็นเขาเรียกว่าไงอะ
ดี ไอ เหรอ ใช่ป่ะ
เออเหมือนเป็น ดี ไอ ประมาณนั้นอะคือคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นตัวแยกที่เป็น isolate ที่แบบว่าทำให้เหมือนเหมือนเสียงที่มันจะเออผมไม่แน่ใจอะแต่ว่าผ่านตัวเนี้ยมันจะเสียงมันจะออกไปเต็มกว่า นะครับแต่จริงๆแล้วมันถามว่ามันไม่ต้องใช้ก็ได้แต่ว่ามีมีไว้ก็ดีกว่าทีเนี้ยก็จะไปเวลาที่เราฟังเสียงที่เราเล่นใช่ไหมครับปกติอย่างวง Clash เนี่ยก็จะใช้ ear monitor อยู่แล้วก็จะฟังฟังในหูเอาเลยก็จะไม่มีหน้าตู้บนเวทีนะเพราะว่าเราก็ใช้ ear monitor ฟังอยู่แล้วก็จะประมาณนี้ครับผม
มาครับก็เดี๋ยวจะไปลองให้พี่สุ่ม test เสียงกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
โอเคก็เสียงเบสปกตินะครับที่เล่นตอนซ้อมหรือว่าตอนไปเล่นโชว์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เอ่อเวลาผมจะใช้เสียงแตกนะครับก็อย่างที่บอกไปก็จะใช้ตัว Microtube X นะครับก็แค่นั้นเลยนะครับก็กดปุ๊บ ก็จะเป็นเสียงประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับคือจริงๆมันก็เบสก็จะไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรเยอะนะฮะก็คือเสียง clean ปกติ
อืม
แล้วก็เสียงแตกก็ง่ายๆเลยครับเวลาเราเล่นเพลงเร็วอะไรกันเนี่ยก็ผมก็จะ
ก็เติมเป็นนิดนึง
เติมเสียงแตกเข้าไปนะครับส่วนเพลงช้าเพลงปกติอะไรงี้ก็ไม่ได้ใช้เสียงแตกจริงๆอันเนี้ยอาจจะปรับให้มันเหมือนแบบเสียงเสียงแตก drive มันเยอะนิดนึงก็จะได้ชัดเจนนะครับแต่ว่าเวลาเราไปเล่นบนเวทีหรือในห้องอัดอะไรเงี้ยมันก็จะต้องมีการ sound check อะไรกันนะ
อืมครับ
ปรับแบบน้อยมากดังเบาความย่าน low ย่านมีย่าน mid ย่าน high อะไรก็ต้องมา sound check มา ทดสอบกันอะไรกันไปเรื่อยนะครับก็จะประมาณนี้ครับผม
อ่าก็ที่ผ่านไปก็เสียงเบสก็จะประมาณนี้นะครับพี่สุ่ม
อ่าครับผม
อ่าโอเคต่อไปผมก็ให้พี่สุ่มฝากหน่อยแล้วกันว่ามีช่องทางการติดตามหรือมีอะไรอยากจะฝากช่วงนี้ครับ
อ่าครับเอ่อยังเอ่อก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอแทรกนิดนึงนะครับก็วันนี้ก็มาพูดถึงเบสไปแล้วแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะแต่ว่ายังไม่ได้พูดถึงสายเบสนะครับว่าผมใช้อะไรยังไงก็ขออนุญาตนะฮะจริงๆที่ใช้อยู่นะครับก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ เอ่อยี่ห้อ ลาเบล่านะครับ
อืม
ก็สีสายนะครับเบอร์เบอร์ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสี่ห้าร้อยห้านะครับเช่นเดิมก็คืออันนี้ก็จาก String Shop นะครับใครที่สนใจก็ลองไปซื้อมาดูได้นะครับจริงๆราคาก็ไม่แพงนะครับอยู่ไม่ถึงพันนะครับอันนี้โทษทีอาจจะจำราคาไม่ได้แต่ว่าไม่ถึงพันแน่นอนนะครับแล้วก็
ครับ
ฝากช่องทางนะครับติดตามนะครับจริงๆตอนนี้ผมจะมีเพจนะครับก็เพิ่งทำเพจตัวเองขึ้นมาชื่อว่าสุมมี่
ครับ
The Cyclist นะครับเอาจริงๆก็แทบจะมีแต่เรื่องจักรยานเลยนะฮะเพราะว่าเราก็ชอบปั่นจักรยานนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าเออทำไมถึงชอบปั่นจักรยานทำอะไรยังไงบ้างก็ติดตามช่องทางนี้นะครับแล้วก็นอกจากในเพจก็จะมีใน YouTube ก็จะมีเช่นกันนะครับก็เข้าไป search ใช้คำว่าสุกฤตศรีปรยะนะครับ ก็สะกดด้วยตัว Z นะครับ ทั้งสุกฤตแล้วก็ศรีปรยะ ก็ฝากเท่านี้แล้วกันครับ
โอเคครับ งั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม channel เฮียแฮ็คแคลช นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ